บ่ไปให้ได้หนูก็กินหนู
อืม เสียดายเนาะ ผู้เฮาตั้งใจให้มัน
หนูก็วางไว้หันแล้ว
ผู้เฮาตั้งใจให้มันไม่ได้ไปให้คนอื่นเฮาก็
บ่ไปให้คนอื่นจะเคลียร์
อยากให้มันกินเนาะ
หนูก็ไว้หันแล้วจะกินบ่กินหนูก็ไว้
มาจ้าทุกคน
แต่ว่าหนูก็
น้ำพริกเบิดไป
ซื่อๆอยู่
เจียวตาแดงนะคะกับ
พริกมันกินเบิดไป
ลวกหน่อไม้นะคะยายบนสีผ้ากินเขา
มันบ่กินหยังวะ
กินกินเมื่อคืนเนี่ยกินน้ำพริก
บ่
ผักผัด
มันก็เอาหน่อไม้ไปกินกับน้ำพริก
อัน พากันเว้าอีหยังวะติ กินไปคุยไปกินไปบอกไปพี่น้องต้องไปยายบนยังไม่ได้ถอดสุดอยู่โอ้ยโทรศัพท์ก็ดังปื้อๆของฉัน เขาหมดไปไป
เขาบอกกับไผแย่
บอกกับโทรศัพท์
เจ๊ไก่กิน
มึงอย่าไป
กินน้ำยา
เว้าโลดว่าเป็นหยังดอก เว้าโลดว่าเป็นหยังดอก
บ่จะบอกกับไผหนูบ่แทรกไปนะดอกหนู
เอามามากินนี่
เว้าในโทรศัพท์เว้ากับคลิป
บ่เจียบแม่
กินโลด
เอาลำไยก็ได้
กินหยังก็กินโลดเอามาให้กินนะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยว หนูก็มีมารยาทอยู่หนูบ่ส่อง
เขามากินโดนจัดการเนี่ย
บ่ส่องกล้องไปหาอัน
อาหารทะเล
กินโลด
ตอนเขาเริ่มสตาร์ทกินก็เขากินกุ้ง
โดนหลายมือแล้วล่ะกินก็บ่เป็น
ประมาณละเฮาเนี่ยเฮาเนี่ยอาหารทะเลเขายังไม่ให้กิน แกแต่ที่เขาตำอุกับ
หวาน
ต้มมาม่า
มันไม่หวาน
บ้านเกียบเนี่ย
หมด กินแม่บ่เขียบ
กินโลด
ตั้งเป็นหัวเนี่ย ยายบุญแล้วอยากอะ
ในตู้ออกมาไป
อืม
ฮะ
อืม
เอาเก็บ ที่ว่าอยู่ในตู้
กินเงินเดียว
แม่แล้วก็กิน
พลังงาน อุ้ย คือ แม่งอันนี้แม่
น้ำตุ่ม
โดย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 มดกัดมันคึก
บ้าถึงแมงตุ่ม
อืม
นี่แหละเป็นเด็กหน่อย
มดกัดนม
เป็นเด็กหน่อยเอออย่างงี้เขาว่า คันผู้ใดมีนมเป็นสาวอยากเป็นสาวบ่จากคำว่าเป็นสาวไปเอาแมงตุ่มเนี่ยมากัดนมตะกี้ กัด
อายุมันตุ่มหมดแต่น้อยพุ่น
บอสหมดตัวน้อยบ่กล้าดอกมันเจ็บแมงตุ่มนี่ล่ะเฮ็ดกันทั่วไปอ่ะล่ะแมงตุ่มเป็นเด็กน้อย
มันบ่ฮู้ดอกเม็ดหมดแต่น้อยว่าเก็บนะไปตอดนั่งไห้งวย
เอาแมงตุ่มเอาอีตุ่มนี่ล่ะเป้าแล้วก็ตุ่ม เป้าไปดินแล้วก็ตุ่มมันก็
พลังงาน
มันก็เห็นก้น
โดดขึ้นบักสูง
เออ
มิง
เอาเป่ามันก็สักงีบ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 
มันแซ่บเลยหวาน
มันนี่จับมามันกัดหัวนมเจ้าของใครเอาเปาะขึ้น
ตู้ซื้อมาเดี๋ยวนี้บ่แม่นนี่นี่
โอ้เรื่องว่าตอนนี้พี่น้อง
มาเคียบเนี่ย
เออ
ว่าก็พูดเลยว่าจริง
กินโลด
เอาซื้อมาเนาะ
ตูบ่แม่นตูซื้อมากองเผาอีหยังนี่
พี่น้องมัน
แก่คนพุ่นน่ะ
คนบ่ปกติ โอ้คืนมันก่อน
แล้วกินเด้อหวาน
อย่าบ่นก็บ่
โอ้คืนมันก่อนคนบ่ปกติ มันบ่ปกตินะใดวะตี มันบ่ปกติย้อนมัน ไปอยู่ในวังวนของ สารเสพติด แต่ฟังมันบอกมันบอก
หนูเรียนตนคนอยากสูบแห้งคือหนูสูบ
มันเราจินตนาการมันคือคือบ่มีหลักการเว้า ไปใน โลกของเขาอ่ะจินตนาการแห่งความ มโนอ่ะ
มันคือได้ใส่มันคือได้หิ้วกระเป๋ายี่ห้อแท้
ใช่ไหมคำว่ามโนอ่ะ
เบิ่งมันใส่ของมียี่ห้อคนนี้
ไม่กว่านี่เขาเจ้าเปลี่ยนเอาเก่ามาให้หนู
มโนน่ะมันคือความ
กระเป๋าคือกัน
จินตนาการไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในโลกความเป็นจริงอ่ะทุกคน
นั่งนั่งอยู่นี่เฮ็ดกระเป๋าเขาเอาเก่าให้เขาเคยพุ่นล่ะ
นั่นจินตนาการไปอีกแล้ว มันเปลี่ยนได้ง่ายๆอยู่ติ
แม่ มาสั่นเขาเจ้าก็ขีดกับพ่นให้มันเก่า
นั่น
พ่นสีให้มันมันเปลี่ยนสี
อืม เห็นไหมเพื่อนเพื่อนอย่าง
เปลี่ยน
หืม
เขาเปลี่ยนเอาของดีเขาก็เลยพ่นสีให้มันเป็นนั่น แบบที่เปลี่ยนเอาไปนะ
มันคือลูก
เขาลักเอาแต่ว่าเขาพ่นสีให้ให้มันคืออันเก่า
บ่เปลี่ยนใหม่ก็พ่นสีให้มันเก่า พ่นแนวดำๆใส่
อืม อืม
มันสิติดเป็นคราบเป็นคราบคือนี่เลย
อืม
มันสิมีหัวปลาแบบกระจายบ่กระจายดอกหนูเดาออก
น่ะมันหนุนเราเอาไหม
เรื่องแค่นี้
อืม
หนูสังเกตเบิ่ง
เขาเห็นเรามึง
กูบ่ได้หลับได้นอนเล่นกูซ้อมเมืองตาม
เขาเห็นเรามึงเป็นบ้าแล้วเขาก็เลยเห็น
นี่ล่ะชาวบ้านก่อกวนหนู
อืม
เนี่ยหนูไปสภาพนั้นเพราะหนูบ่อยากบ้า
มึงได้เขามาแต่ใส่มาหุงกิน เอาเขามาแต่ใส่มาหุงกินเฮ็ดกิน
เขาลงพ่อพุ่นล่ะหนูอ่ะ
เขาหลวงพ่อ
อ่ามันคือมีหลวงพ่อแท้
หลวงพ่อทั้งนี้อ่ะ
หึ
หลวงพ่อทั้งไหน
คือมีหลวงพ่ออาศัยแท้
ไม่กินข้าวแกบ่บุกอ่ะ
น้ำพริกมันเอาไปยังยังคือเก่า
ตัวไปเฮียนมันสิ
ยังเครื่องต่อเครื่องหนูกินเป็นเครื่อง
ตัวไปเฮียนมันสิ
มันรออยู่นี่
เครื่องต่อเครื่องหนูกินเมื่อคืนหนูหัวจะกิน
อืมมันจะกินเมื่อคืนอืม
อืมแสดงว่ามันกินข้าว
อืม มือสิมาถอนผมให้ตัวมันมันหลับมานอนหมาเห่าอยู่บ่ซื่น
มันเองเงินเรามันไปซื้อ แบบพี่ค้านั่นแหละ อ๋อ มันเสียแล้วมันก็ไปตื้อละบัดเนี่ย
นี่มันหัวตะฟืน
มันหัวกระเบิดฤทธิ์เด้เนี่ยมันหัวกระเต็ด
อืมมันหัวตะฟืน
อืมมันบ่สั่นมันบ่สะบึกสะบอมกูบอกมาปั้นกินข้าวนี่ไปล้างมึงมากินข้าวนี่
มันกินข้าว
อืม แกต้มน้ำใหม่แซ่บ
มันหัวจะตั้งหลักเลยมื้อวานนี่มันก็ย่างอยู่บนมือเห็นอยู่
ๆกูก็กินหลายกูก็อ้วนคือกันล่ะนี่
จึงเขาลองดูที่ได้อีหยังเอ้า
น่ะนั่นทุกท่าน
กินข้าวแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีซะนะนะ นี่แม่เราไปทั่วที่
แล้วบัดนี้มึงกินอันนั้นได้อิหยัง มีความสุข
บายกินข้าวว่าสิได้อีหยังก็ได้สุขภาพที่ดีก็ได้
เด้ มึงกินอันนั้นมีความสุขเด้อ
เหือได้แห้งได้พลังตัว
มันดีกว่าเขาเด้อ เด้อ มันดีกว่าเขาเด้ออันนั้น
ขอพลังได้พลัง
โอ
เออไม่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 มึงจินตนาการไป
้
โอ้ย
เองที่มึงบอกว่ามึงได้พลังอ่ะ
อืม
ยายบน
มึงได้พลังจากการ เสพสารเสพติดอ่ะ
เขาประจานมึงเลย
ขอพลังได้พลัง
ขอพลังได้พลัง
ขอความรู้ก็ได้
มึงคือมาขอเงินกันน่ะ
ก็ว่าสิขอ
มึงก็มาหาขอปืน
ก็ว่าสิขออยู่
บ
ต้อ่งขอหวยแล้ว
อย่ามา
อย่ามาโน่ มึงอยู่ใน
บ่
โลกแห่งความเป็นจริงมั่ง
ขอขอพลังได้พลัง
มึงอย่าไปขอพลังนะมึงขอเขาขอน้ำขออีหยังที่มึงสิสบาย
หนูบ่แม่นขอทานเนาะหนูขอเงินเลยดีกว่า
อันนั้นเอิ้นเอิ้นว่าขอทาน บุญ ขอพลังว่าซั่น
ถ้าขอข้าวขอน้ำ ถ้าขอข้าวขอน้ำขึ้นมาขอทาน
เอิ้นว่าขอทาน เออขอพลังไปไว้
ถ้าขอพลังนี่เอามาเฮ็ดหยังพลังอ่ะ ถามแน่เอามาเฮ็ดหยังพลังอ่ะ เอาเว้าบ่นี่
เอา
เว้าให้ฟังแน่เว้าให้เว้าให้ เอฟ ซี เย่ฟังแน่ว่า มันเป็นยังไงโลกแห่งจินตนาการกับโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย
มีความสุขซำใด
อืม มันมีอยู่ทั่วบ้านมันมีอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองล่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้เหมือนน้องคนหนึ่งอันนี้เหมือนน้องคนหนึ่งเลยเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนกับน้องสาวคนเล็กของยายบุญเลยนะ เนี่ยเรียนด้วยกัน เขาเรียนด้วยกันกินอยู่น้ำกันตั้งแต่สมัยเขาเป็นนักเรียนมัธยมมัธยมต้น มัธยมต้น แต่น้องยายบุญ
แบบว่า
อยู่ มัธยมถึงปี
หวานบ่
ปีสิขึ้นปสิขึ้น สิขึ้นมสอง ก็เลยได้ย้ายออกจากบ้านนี่ไปก็เลยได้ไปอยู่อ่าโคราช หลังจากนั้นก็คือแยกย้ายกันไป แม่ของเขานี่ก็เคย พากันไปส่งเด้พวกพอยายบนเหมารถหกล้อเหมารถสิบโลขนของไป
มีลูก
แม่เขานี่ก็พาไปแม่เขาก็ไปส่ง
มีลูกกับมีลูกมีหลานบัดเนี่ย
ตอนนั้นก็คือแบบบ้านมันอยู่ละแวกเดียวกันไง
มีฮอดหลาน
อืมบัดนี้ หลังจากนั้นก็คือแบบว่า แตกสานาโมกันแหละต่างคนก็ต่างอืมมีครอบครัวไปทำมาหากินไอ้นี่เขาก็นิ่งเรียนจบมไหนจบแค่มต้นเหรอ
มสี่
มสามมสี่ได้ครึ่งหนึ่ง
กลับมาเรียนใหม่ กลับมาเรียนใหม่
มันตายแล้วมันเกิดเมื่อมันจบมสี่
มหก
มันจบมันจบคือก็ได้ใบได้ใบสุดที่ได้ใบประกาศก็คืออยู่มสามใช่ไหม
หนูเป็นสาวแห้งแล้วหนูมาเรียนใหม่
บ่อยู่ปหก
มันไม่ได้จบมเลยเตี่ย
บ่ บ้านเฮาบ่มีมหรอกทำไมอ่ะ
บ้า
บ่ทันนี้มันบ่จบมันจบปหก
มันก็เรียนพร้อมกันกับอีกุลน่ะ
นั่นละแต่เขาอีสาวน้อยก็ยังบ่จบ
บัดนี้อัน น้องเฮาไปพุ่นไปได้ไปเรียนมอมอต้นจบมอต้นแล้วไปต่อไอ้เรียนภาคพิเศษในโคราชเด้ แล้วมันก็ไปเฮ็ดงานพร้อมอยู่บริษัทซีเกตน่ะ แล้วมันก็ไปเรียนแล้วมันเนี่ยก็มันก็ได้เป็นไอ้หัวหน้าเขาเขาก็ส่งให้ไปเบิ่งงานหอสิงคโปร์สิงคโปร์ มันเรียนบริหารธุรกิจที่แรก บัดนี้มันพอมันเรียนแล้วมันจบแล้วมันก็ไปเฮ็ดงานธนาคาร ก็ไปพ้อกับผัวมันคนอาซุมือนี่ผัวมันเป็นทหารติดทหาร บัดนี้เขาก็แยกย้ายกันไปบัดนี้นะ กลับมาตอนนี้บัดนี้พี่น้องป้องไปเอ้ย ยายบลกลับมาเห็น มาเห็นสภาพน้องเป็นยังสี่บัดนี้อันนี้ก็ซ้ำน้องผู้หนึ่งหั่นล่ะ หามาอยู่มันยังไม่รู้หรอกแล้วว่าเขาเขาเขาว่าว่าสั่นมันว่าเท่าไดก็หนิงสี่สิบ
ยี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
ยี่สิบเป็นเดือน
สี่สิบกว่ากว่า บัดนี้อัน เขามาสู่วังวนอันนี้ เขามาสู่วังวนอยู่ในวงจรของสารเสพติด กับบ่แม่นว่าฝ่ายปกครองผู้ แบบว่ามีส่วนรับผิดชอบเขาเขาบ่ดูแลเด้เขาดูแล
ไปล้าง ไปล้างรถก่อน
เขาดูแลไปล่างทางคนนั้น
กล้องเจ้าคืองามแท้
ปักไอเอเอเอนั่น เขาดูแลเขาเอาไปบำบัดแล้วแต่ว่าบำบัดแล้วก็คือเก่ามันก็กลับมาสู่
เร็ว
วงวงจรวังวนนี่คือเก่า เพราะว่าใจเขามันมันไม่ มันบ่ เคลื่อนวางใดอ่ะมันตัดบ่ได้มัน มันก็ยังไปอันนั้นอยู่คือเก่า มันนี่สภาพ ก็คงบ่รอดหรอก บ่รอดแบบใดวะจิ บ่รอดที่จะจากโลกนี้ไปนั่นนะทุกคน ก็เป็นตะลิตนเพิ่นนั่นเพิ่นมาหลกหัวหัวงอกให้ เขาเลยเห็นเงินเพิ่นไป เพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้ว่างบ่หนูสิลกผมงอกให้ ก็เลยมา
หนูติดอยู่งวดหนึ่ง
มาหาแล้วก็เอิ้นกิน
ให้เงิน
มาใส่นี่เดี๋ยว
ข้าวก็บ่กิน
ให้เงินไปเกิน
อืม
มาใส่นี่
แม่น
อืม
มาใส่นี่แล้วก็สิเบิกสิเบิกอีก
ให้เงินเพิ่นหลาย ให้เงินเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยว่าเอาไปเกินก็เลยสิมาลกหัวงอกใส่นี่
แล้วก็สิเบิกใหม่
เบิกไม่ก็บ่มีให้แล้วมีเงินยี่สิบบาทนึงอยู่หั่น
ใส่นี่แล้วก็เบิกใหม่
ให้หลายบ่ได้ดอก
อืม
ให้หลายมันก็เสียไปซื้อบักแนวเดียวนั่นล่ะ
สิ่งที่ใช่มันต้องเป็นจั่งซั้น แล้ว
นั่นมันก็ยอมรับเด้ทุกคน
บ่แม่นคนมักโกหก
มันก็ยอมรับนะ
ยอมรับแบบ
ถ้ามีเงินเยอะมันก็สิเอาไปซื้อแนวเดียว ถ้ามีเงินหน่อยๆมันก็ซื้อบ่ได้มันก็ไปหารับจ้าง
ตะกี้ตะกี้มัน ตะกี้มันไม่ยอมรับเด้แต่แต่มันมันมันงวดใหม่นี่มันยอมรับอยู่
ขอล้างถ้วยล้างชามขอ ทำความสะอาดบ้านเรือนให้เขา เขาใส่หยังก็ ก็เฮ็ดนะ อืมบ่ไปลักเล็กขโมยน้อยบ่ไปหยังดอกแต่ว่าของาน
ไปบีบไปนวด
อืม ขอนวด งอกับงอก็มีวิชาทำมาหากินงออยู่ดอก
ขอร้องนวดให้หนูหน่อยค่ะคุณดอก
ก็ขอนวดอืม ผู้ใดผู้ใดอยากให้นวด งอก็นวดให้ก็ขอ
ว่าไม่หนูไปขอนวด
อืม ขอเงินก็คือเขาให้
ขอมาขอหนูไปนวดให้
สิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่เขาสิให้จั่งซี้นะ แล้วก็อัน ไปทำความสะอาดบ้านให้เขาล้างถ้วยล้างชาม ปัดเรือนถูบ้านถูซอง เขาให้เท่าใดก็เอาจั่งซี้นะ
เจ้าเว้าผู้ใดฟังยายบุญ
ก็บ่ได้เรียกร้องจั่งซี้นะ
ยายบุญเจ้าเว้าผู้ใดฟัง
ก็ตะลิโตนชาติอยู่ดอกแต่ว่าคือมัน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 เข้าไปอยู่ในวังวนตรงนี้เดียว คือทุกทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเขาก็รู้แหละ แต่ว่าในเมื่อมันเข้าไปแล้ว มันตกเป็นทาสแล้วไงเขาเรียกว่าตกเป็นทาสเนาะทุกคนเนาะตกเป็นทาสแล้วบัดนี้ก็ ถามว่าพวก หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอาไปบำบัดเอาไปนู่นนี่นั่น เขาไม่ได้ว่านิ่งนิ่งนอนใจไม่ได้ว่า เฉยได้ทุกคน เขาเอาไปแล้ว เอาไปเฮ็ดทุกอย่างแล้วนะคะ จน กลับมาในสภาพที่คิดว่าโอเคอ่ะ อืม ทั้งการทั้งอนามัยทั้งหมอทั้งฝ่ายปกครองนู่นนี่นั่น
แค่
ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ดูแลหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านเขาก็ดูให้นะ แต่ว่า แกก็ยังกลับเข้าไปสู่วงจร วังวนเดิมนะคะ
ดูให้
ก็เลย วันนี้เขาก็เลยต้องปล่อยนะคะ ต้องปล่อย เพราะว่า
พระเจ้าดูให้
เขาก็ไม่ได้ว่าทำความเดือดร้อนอะไรให้กับ กับชาวบ้านนะคะก็ขออยู่ขอกินหรือนู่นนี่นั่นอย่างสี่นะ
มั่งแน่อย่างไรคน
วันนี้เฮาก็
เอานี่นะเอานี่
รายการบ่
จักสิว่าจังใดเฮาก็บอก
มาไว้ถ่าย
แต่เขาก็คือเขาว่าเขาบ่เอา
ทั่วประเทศ
รายการสด
คือเขาอยู่ในโลกแห่งจินตนาการโลกแห่งแห่งความมโนของเขา
เอาเด่น
คือเขาได้ ได้สารพวกนั้นเข้าไปแล้วเขาก็จะมีความสุขเป็นโลกอีก
ยายบุญนี่ก็
ส่วนตัวหนึ่งจังซี่นะ
คงจะมีความสุขในการบอกเล่า
เขาก็เลยแบบว่า คือทุกคน
พี่กา
หวังดี
เราสิมีความสุขของเรา
แต่ แต่ในเมื่อตัวของเขาไม่
ที่ได้ทำสิ่งนี้
ไม่ไม่ไม่ต้องการความช่วยเหลือและไม่ต้องการ สิ่งที่ทุกคนมอบให้เขา เขาเหมือนกับว่าเรายัดเยียดในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เหมือนกับว่ามันอยู่อีกโลกหนึ่งสินะทุกคนนั่นแหละก็ประมาณนั้น ก็คือปล่อยตามเวรตามกรรม ตามเวรตามกรรม
บน
คืออันนั้นก็กินเราก็อ้างกันบาดนี่เขาก็มาอยู่นี่จะสว่าเฮาบ่อ้วนขึ้นเฮาอ้วนขึ้นเยอะนะ
ไอ้ เย่เย่บุญเย่บุญเจ้าว่าผู้ใดฟังอ่ะ
อืม อืมบ่ได้บ่ให้ไผฟังดอก ตามนั้นล่ะเออเอา
ให้เขาเบิ่ง
เจ้าอัดไว้ซื่อๆเจ้